สามล้านบาทคือค่าแป๊ะเจี๊ยะสูงสุดที่ต้องจ่ายเพื่อให้ลูกได้เข้าเรียน กว่า สี่แสนล้านบาทคืองบประมาณปฏิรูปการศึกษาไทยเพิ่มจากเดิมสองเท่าแต่ผลลัพธ์ดีขึ้นหรือไม่ ยาแก้หวัดจำนวนกว่า สิบเอ็ด ล้านเม็ดหายออกจากระบบรักษาพยาบาลของโรงพยาบาลรัฐถึง สิบสอง แห่ง ปี สองพันห้าร้อยสี่ ประเทศไทยมีพื้นที่ป่าไม้กว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ตารางกิโลเมตรแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีพื้นที่ป่าเหลือเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตารางกิโลเมตรพื้นที่ป่าที่หายไปกว่า หนึ่งแสน ตารางกิโลเมตร เมื่อวิกฤตรุนแรงระบบตรวจสอบล้มเหลว ถึงเวลาที่ทุกคนต้องรวมพลังเปลี่ยนประเทศไทย ให้ก้าวพ้นการทุจริตคอร์รัปชัน ก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือสำนักงานปปช.เป็นองค์กรหลักที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดำเนินงานโดยคณะกรรมการปปช.จำนวน เก้า ท่าน ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ได้รับการสรรหาตามรัฐธรรมนูญและได้รับการแต่งตั้งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามคำแนะนำของวุฒิสภา ซึ่งประกอบด้วย ประธานกรรมการปปช.ได้แก่นายปานเทพกล้านรงค์ราน กรรมการปปช.ได้แก่ นายกล้านรงค์จันทิก นายใจเด็ดพรชัยยา นายประสาทพงศิวาภัย ศาสตราจารย์ภักดีโพธิสิริ นายวิชามหาคุณ นายวิชัยวิวิทเสวี นายปรีชาเลิศกมลมาศ และพลตำรวจเอกสถาพรหลาวทอง ด้วยวิสัยทัศน์ในการเป็นองค์กรนำด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตสำนักงานปปช.จึงได้ดำเนินยุทธศาสตร์และมาตรการเพื่อส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของประเทศให้มีประสิทธิภาพมุ่งเน้นพันธกิจหลักในการปลูกจิตสำนึกคุณธรรมจริยธรรมและเสริมสร้างการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนโดยมีภารกิจสำคัญสามด้านคือ หนึ่ง ด้านป้องกันการทุจริต เสนอมาตรการ ความเห็น ข้อเสนอแนะ ต่อคณะรัฐมนตรี รัฐสภา ศาล หรือคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ให้มีการปรับปรุงการปฏิบัติราชการและอื่นๆ เพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริต ตลอดจนเสริมสร้างทัศนคติ และค่านิยมเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริต และส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สอง ด้านปราบปรามการทุจริต ไต่สวนและวินิจฉัย กรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐถูกกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกติ ทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม เพื่อเสนอผู้บังคับบัญชา พิจารณาโทษทางวินัย สาม ด้านตรวจสอบทรัพย์สิน กำหนดให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของตนเอง คู่สมรส และบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ต่อคณะกรรมการปปช.ตรวจสอบความถูกต้องและความมีอยู่จริง รวมทั้งความเปลี่ยนแปลงของทรัพย์สินและหนี้สิน ของผู้ดำรงตำแหน่งตามบัญชี และเอกสารประกอบที่ยื่นไว้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สำนักงานปปช.ได้สร้างสรรค์ผลงานและโครงการต่างๆในหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะการปลุกจิตสำนึกในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในกลุ่มเด็กและเยาวชน การได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดประชุมนานาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริตครั้งที่ สิบสี่ และที่สุดแห่งความภาคภูมิใจคือการได้รับรางวัลหน่วยงานภาครัฐ สาขาความโปร่งใส The Gold Standard Awards สองพันเก้า จากนิตยสาร Public Affairs Asia ของเขตปกครองพิเศษฮ่องกง ในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่มีการดำเนินงานโดดเด่น จากก้าวแรกของการเป็นองค์กรหลักในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันสู่ก้าวที่แข็งแกร่งและมั่นคงมากขึ้นด้วยพลังความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชนและแนวร่วมภาคประชาสังคม วันนี้ทุกขั้นตอนของการทุจริตจะถูกจับตามอง ทุกความไม่โปร่งใสจะถูกตรวจสอบอย่างใกล้ชิดหยุดทุกการเคลื่อนไหวปิดทุกช่องทางคอร์รัปชันรวมพลังคนไทยขจัดภัยทุจริตเพื่อประเทศไทยพ้นวิกฤตคอร์รัปชัน ก้าวสู่ปีที่ สิบสี่ สำนักงานปปช.